หากใครที่กำลังพบเจอปัญหาชีวิต ปัญหาการว่างงาน กำลังมองหางานใหม่ หรืออยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และอีกสารพัดปัญหาชีวิต ทำยังไงชีวิตก็ไม่ราบรื่นสักที แก้ปัญหามาแล้วหลายวิธีแถมยังไม่ดีขึ้น คลิปนี้จะชี้ลายแทง สถานที่ไหว้พระขอพร เป็นที่พึ่งทางใจ มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นิยมขอพรเรื่องงาน หรือเรื่องอื่นๆให้ชีวิตราบรื่น สมหวังไว ได้แบบที่ใจคิดเลย มีที่ไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยค่ะ สถานที่แรก ท้าวมหาพรหมเอราวัณที่สี่แยกราชประสงค์ ด้วยความเชื่อที่ว่า พระพรหมคือเป็นผู้สร้างในทุกๆสิ่ง เป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ที่จะดลบันดาลทุกอย่างให้เป็นไปได้ด้วยดีตามปรารถนา และโด่งดังมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ต่างให้ความศรัทธาเลื่อมใส พากันไปแวะเวียนกราบไหว้บูชากันค่ะ สถานที่ที่ 2 ศาลหลักเมืองกรุงเทพสนามหลวง ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ตั้งอยู่ใกล้กับสนามหลวง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนิยมมาขอพรกัน โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน เพราะการไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนั้น ก็เพื่ออธิษฐานขอพระ เสริมหลักชัยให้ชีวิต เสริมสิริมงคลกับชีวิต ช่วยให้มีหน้าที่การงานที่มั่นคงดังหลักชัยค่ะ สถานที่ที่ 3 หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรารามวรวิหาร ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สำหรับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธรนั้น พูดเลยว่า ขอสิ่งไหนได้สิ่งนั้น สมหวังดังใจคิดแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ครอบครัว มาที่นี่บอกเลยว่าได้ครบค่ะ สถานที่ที่ 4 หลวงพ่อทันใจ วัดพระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระวัดคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดเชียงใหม่ มานานกว่า 1,400 ปี และถือเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเชียงใหม่ โดยส่วนใหญ่จะนิยมขอการงาน การเงิน และโชคลาภ เมื่อสมหวังดังใจแล้ว ก็จะถวายด้วยมะลิเป็นการแก้บนค่ะ สถานที่ที่ 5 ศาลพระตรีมูรติ ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์ พระตรีมูรติ เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จัก และขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความรัก แต่นอกจากเรื่องความรักแล้ว เรื่องหน้าที่การงาน การเงิน ชีวิตครอบครัว เงินทองหรือว่าสุขภาพ ท่านก็ช่วยดลบันดาลให้สมหวังได้ค่ะ สถานที่ที่ 6 ศาลเจ้าพ่อเสือที่เสาชิงช้า ศาลเจ้าพ่อเสือมาขอพรในเรื่องของการงาน การเงิน และโชคลาภต่างๆ รวมทั้งแก้ปีชง ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ใครอยากให้การงานของตัวเองรุ่ง หรืออยากให้อุปสรรคต่างๆในชีวิตหมดไป ก็อธิษฐานขอพรกับเจ้าพ่อเสือได้เลยค่ะ สถานที่ที่ 7 ศาลพระพิฆเนศที่สี่แยกห้วยขวาง ได้รับการกล่าวขานว่า เป็นองค์พระพิฆเนศที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดองค์หนึ่งในประเทศไทย ใครอยากประสบความสำเร็จเรื่องไหน ให้มาขอพรที่นี่ เชื่อว่าพระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความรู้ สติปัญญา และศิลปะ จะช่วยขจัดอุปสรรค และแก้ไขปัญหาด้วยปัญญาที่ชาญฉลาด ถือเป็นอีกหนึ่งเทพเจ้าที่คนศรัทธา นิยมกราบไหว้นับถือเป็นอย่างมากค่ะ สถานที่ที่ 8 สมเด็จพระปิยมหาราชพระบรมรูปทรงม้า เสด็จพ่อร.5 หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยนิยมไปกราบไหว้บูชาสักการะ ขอพรมากที่สุดในเรื่องของการงาน ขอพระบารมีประทานความร่มเย็นเป็นสุข และมีหน้าที่การงานอันมั่นคง ให้มีโชคลาภในการประกอบอาชีพค่ะ สถานที่ที่ 9 วัดศาลเจ้าปทุมธานี ที่แห่งนี้เป็นที่รู้จักและเคารพนับถือของคนแถวนี้เป็นอย่างมาก โดยการมาที่นี่จะมากราบไหว้ขอพร เซียนแปะโรงสี ส่วนมากคนที่จะมาขอจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องโชคลาภ และการทำธุรกิจการค้าเป็นหลัก จัดว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรมาค่ะ